เอิ้นฮวกก็ได้ เอิ้นโกะก็ได้ หรือเอิ้นลูกอ๊อดนั่นเอง
ตลอดนะ
อยู่โคกมีตลอดเลยค่ะทุกคน นี่ภรรยา สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้เราอยู่โคกหนองนากับน้านันนะคะ น้านันบอกว่ามื้อนี้นะมีภารกิจแล้ว เพราะว่าเหลียวเบิ่งเฮือหน้าเห็นหยังอันนั้น
เห็นลูกกบ
เห็นลูกกบนะคะ คือโกะเนาะ โกะหรือว่าลูกฮวกนะคะ
ลูกฮวก ลูกฮวกกบ ก่อนที่เฮาสิสูบน้ำใส่เขา เฮาต้องสอดน้ำมันใส่ก่อนเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาซ่อนโกะกันค่ะทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศกันเลย ลงตรงนี้บ่น้านัน ว้าย <laughs> คือมืนเริ่มมืน เอาตรงนี้เลยบ่ โอ้ วิธีการ โอ้
ทำเหมือนน้านันนี่ ทำเป็นไหม
มาเดี๋ยวอีหล่าลองมึง ซ่อนปีละเหือได้น้านัน แน่ก็
ผ่านเลย ผ่านไหม ไม่ผ่านเลย
ได้แต่ลูกมันน้อยเกิน แบบน้อย ตัวนี้น้อย น้อยแบบน้อยแฮงอะทุกคน
ให้มันจุพื้นเลยเร็วๆ เออ
ได้สองตัว ทุกคน ได้สองตัว กับใครกับอะไรอยู่
นั่นนะ
โอ้ นั่นนั่นคนนะ ได้หลายตัว แมงอะไรนะนั่น
อันนี้กับแมงนี่กินได้เด้อ คุณนะ
ตรงนี้นั่นเยอะมาก
มันเป็นตีน
เนี่ยมันมาทีละนั่นเนี่ยเห็นดูก่อนนะ
น้องนุ่น เริ่มเป็นตีนแล้วนี่
อ๋อ น้องเริ่มมีตีนแล้ว เริ่มจะอันนั้น
อันนี้เหนียวได้นี่
โอ้ แม่เดี๋ยวนี้แม่ก็ลาย
ใกล้ๆ ใกล้ๆ
เออ ล่าสุดอีพ่อเขาก็เอา
ข้างขวาลง แลบๆ
นี่
แลบๆ แบบข้างทางขวา
โอ้ ได้สามตัว นี่ทุกคนหาแต่ซ่อนนะคะ กะได้ประมาณนี้แล้ว น่าจะได้หมกอยู่เนาะนั่นเนาะ
แม่นๆ เพื่อออม
เพื่อออมตะกร้านี่ก็คือน่าจะได้หมกนะคะ ทุกคนนี่ โอ้ ผู้ใดมากินบ่ หมกฮวก แต่ว่าผู้ใดเอิ้นโกะ เอิ้นฮวกก็ได้ เอิ้นโกะก็ได้ หรือเอิ้นลูกอ๊อดนั่นเองนะคะ ตัวเดียวกันนะคะ ทุกคน
แล้วแต่ท้องถิ่น
นั่นแหละ แต่ทางนี้พอเอิ้นหยังให้ยอ
ลูกฮวกคือกัน
ลูกฮวก
ฮวกคือกัน ฮวกกบ
ฮวกกบ
อันนั้นก็ฮวกกบ
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันต่อค่ะทุกคน เดี๋ยวหน่อยนึงเนาะ ก็จะจากกันไปนะคะ
เออ แถวนั้นแหละ โอ้ย
<laughs> ได้ตัวเดียว โอ้ย ไม่ได้กินง่ายดอกนี่ ได้หนึ่งตัว นี่ โอ้โห เบิ่งหน้าน้อง จิ้มลิ้มอ่ะ
โอ้ ตัวใหญ่แท้ โอ้ เป็นตีนละ <coughs> ถ้ามีมือสองมือไปได้นี่ ถ้าบ่เบิ่งนี่
อ๋อ แน่นอน ถ้าเกิดนี่ อ๋อ เป็นตีนก็คือ ถ้าเกิดทำเบิ่งบ่ทันก็คือน้องจะ
ใช่ มันจะเป็นตีนเป็นกบละ
ใหญ่ก็เป็นกบเลย
มันก็กัดหางเจ้าของกะ เป็นตัวละ
โอ้ย ไกลโพด
ติด แต่ลูกเล็กๆ มันเยอะมากเลย ว้าย นี่ไง
ครับ อุ้ย เฮ้ย
นี่
โอ้
หลายขึ้นแล้วหน่อยหนึ่ง <laughs> ค่ะทุกคน
มาทางนี้เหรอ
เอาแม่ลูกอุ้ยที่ดินเราก่อน
อ๋อ ไลท์เป็นการไลท์น้องลงมาเนาะ
น้องเซฟไปเด้อโกะนี่นะ บ่ขึ้นเป็น
เฮาก็บ่ได้กินดนแล้วเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศหากันต่อหน่อยหนึ่งนะคะ
มันไม่เหนียวเนาะ
โอ้ ทุกคน
บาท
แต่มันจะมีมักยางมักหยัง
ยาง
เพราะว่ามันใกล้ต้นยาง เบิ่ง
นะคะ
ว้าว เยอะมาก ทุกคนบอกเลยว่า
ของดีของแซ่บเด้อนี่
ของแซ่บอันนี้ขายน่าจะได้หลายอยู่ได้นี่ เพราะว่าเบิ่ง
ลูกหนึ่ง 50 บาท
ว้าย เยอะๆ เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนั่นมาเดี๋ยวจะหาอีกก่อน จังไหนเนาะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากกินก็สั่งไว้ได้นะคะ ขายประมาณ 1,000 ตรงนี้ <laughs> หยอก พี่น้องบ่ซื้อดอก แพง เพราะว่ากินยากเนี่ยนี่ ต้องอยู่โคกหนองนาได้ถึงได้กินแซ่บ ตัวอ้วนพร้อม
อยู่โคกมีตลอด
อยู่โคกมีตลอดเลยค่ะทุกคน นี่ผู้ใดอยากกินวะ โค้งเลยนะ นี่ นี่ค่ะทุกคน เยอะๆ โอ้ย หนาๆ เลยนี่ ทุกคนนี่ค่ะ ผลประกอบการเนี่ยเขาจะเทล้างนะคะทุกคน นี่ป๊าบ โอ้โห
ปาได้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงได้หลายปานนี้ละค่ะทุกคน ถ้าขายได้จักบาทนะนั่น
300-400
โอ้ 300-400 ไปเด้อนะคะ ผู้ใดสนใจทักแชทบอกได้นะคะ ขายกองนั้น 1,000 นะคะ นี่ทุกคน โอ้ หมกนะคะ น่าจะเป็นหมกเนาะ ผู้ใดอยากเห็นเอ็ดเมนูหยังคอมเมนต์บอกกันได้เด้อ
ใช่ อยู่หม่องให้ตะกร้าพอดี